สวัสดีค่ะ วันนี้เอจะพาลูกค้ามาดูนะคะ เป็นห้อง Jacuzzi Suit ขนาด ห้าสิบเอ็ดจุดห้า ตารางเมตรนะคะ ของโครงการ Ocean Horizon ค่ะ ก็คือเวลาเราเปิดห้องเข้ามาปุ๊บ เราก็จะเจอเป็นโซนครัวเลยนะคะ ก็ฝั่งด้านนี้เราก็จะบิวเป็นชั้นวางของ แล้วก็ด้านตรงนี้ก็จะเป็นที่เก็บเครื่องซักผ้านะคะ แล้วส่วนโซนนี้ตัวนี้ก็จะเป็นชั้นวางรองเท้าค่ะ แล้วก็เราจะมีเครื่องใช้ไฟฟ้าแถมให้ลูกค้าด้วยนะคะ ก็จะเป็น เตาอบไมโครเวฟนะ อันนี้เป็นไมโครเวฟนะคะ แล้วก็เป็นตู้เย็น ส่วนฝั่งด้านนี้นะคะ ด้านนี้ก็จะเป็นครัว ก็เราจะบิวเป็นแบบนี้ให้เลย จะมีเตาไฟฟ้า ด้านนี้จะเป็นซิงค์ แล้วก็จะเป็นชั้นวางของต่างๆ เนี่ยค่ะ ก็คือชั้นเก็บของตรงนี้ก็เปิดได้ แล้วก็คือที่นี่อะค่ะ ค่อนข้างที่จะทำ คือเราจะบิวชั้นวางของให้ลูกค้าเยอะมาก ทั้งซ้ายทั้งขวาก็คือสามารถวางของได้เยอะมากๆเลยค่ะ ค่ะ ตอนนี้เอก็จะอยู่ในโซนห้องนั่งเล่นนะคะ โซนห้องนั่งเล่นของเราอ่ะ ก็จะมีโต๊ะทานข้าวที่สามารถนั่งได้สี่ท่าน อ่า ทั้งหมดนี้คือเราให้หมดเลย ก็จะมีเก้าอี้ให้สี่ตัว แล้วก็เป็นโต๊ะขนาดใหญ่ แล้วพอถัดมาจะเป็นโซน อ่า ห้องนั่งเล่นที่เป็นโซฟาขนาดใหญ่นะคะ ก็คือเนี่ยที่ลูกค้าเห็นนะคะ คือห้องเนี้ยซีลิ่งค่อนข้างสูง ก็คือเนี่ยสูงประมาณ สามจุดสาม เมตร ก็มันสูงมากแล้วเวลาเรานั่งดูทีวีอย่างเงี้ยเราจะได้ไม่อึดอัดนะคะ ก็คือเราจะมีโคมไฟประดับแถมให้ลูกค้าด้วย โซฟา โต๊ะ แล้วก็มีชั้นวางทีวี แล้วก็มีทีวีให้ค่ะ เป็นชั้นวางแบบ built-in นะคะ เราตกแต่งหรูหรา ลูกค้าสามารถเก็บกระเป๋าแล้วก็ย้ายเข้ามาอยู่ได้เลย เพราะว่าทุกอย่างพร้อมหมดแล้ว ตอนนี้เราอยู่ในโซนไฮไลท์ของห้องจากุซซี่นะคะ ก็คือเนี่ยมันจะมีประตูนะคะ จากห้องนั่งเล่นที่สามารถเปิดไปลงอ่างได้เลยนะคะ เราก็เปิดออกมาปุ๊บก็จะเป็นอ่าง อ่างก็จะมีความลึก หนึ่งจุดสอง เมตรนะคะ กว้าง หนึ่งจุดห้า คูณ สามจุดสาม เมตรนะคะ ก็คือมันไม่ใช่สระที่มีไว้เฉยๆ คือเราสามารถลงไปเล่นได้จริงนะคะ เพราะว่าไซส์ก็กำลังพอดีค่ะ ตอนนี้เอจะอยู่ที่ระเบียงนะคะ ระเบียงเนี่ยก็คือเราจะมีเป็นโต๊ะนั่งเล่นให้เก้าอี้สองตัวแบบนี้ค่ะ แล้วก็เป็นโต๊ะแบบนี้ ระเบียงก็ค่อนข้างที่จะกว้างเห็นไหมคะ มันสามารถวางเก้าอี้ได้สองตัว เราสามารถนั่งชิลดูบรรยากาศข้างนอกได้ จะเป็นวิวสวน หรือว่าจะเป็นวิวสระน้ำได้หมดเลยค่ะ ค่ะ ตอนนี้นะคะเราจะอยู่ในโซนห้องนอนนะคะ ก็คือเราจะบิว เป็นหัวเตียงให้แบบนี้ อันนี้เป็นเตียงที่เราทำให้นะคะ เป็นแบบนี้เลย อันนี้จะเป็นเตียงห้าฟุตนะคะ จะมีโต๊ะหัวเตียง แล้วก็มีโคมไฟให้ แล้วก็ด้านหัวเตียงก็จะบิ้วแบบนี้เลยค่ะ แล้วก็ไฟประดับเราก็มีให้ ด้านนี้ก็จะเป็นทีวีนะคะ แล้วก็คือระหว่างห้องนอนกับห้องน้ำเราก็จะมีเป็นประตูบานเลื่อนสไลด์ให้แบบนี้นะคะ ก็เพื่อความเป็นส่วนตัวเนาะ ค่ะ ตอนนี้เอจะอยู่ในโซน อ่า เป็นโซนห้องน้ำนะคะ ก็คือพอเข้ามาปุ๊บก็จะเจอเป็น อ่า เป็นเคาน์เตอร์ตรงนี้ แล้วก็เป็นซิงค์ล้างมือ แล้วก็เป็นกระจก และด้านล่างเราก็จะบิวเป็นชั้นเก็บของให้นะคะ ส่วนมาฝั่งด้านนี้ก็จะเป็นตู้เสื้อผ้า ตู้เสื้อผ้าก็คือเป็นตู้ขนาดใหญ่ที่เนี่ย เราสามารถเก็บของได้เลย เป็นแบบนี้เลยค่ะ ส่วนห้องน้ำนะคะ ห้องน้ำก็คือเราจะแยกเป็นโซนเปียกกับโซนแห้งให้ อย่าง ด้านนี้ก็จะเป็นชักโครก ส่วนฝั่งด้าน ด้านนี้ก็จะเป็นเป็น shower นะคะ เป็นที่อาบน้ำ ก็คือเวลาเราอยู่สองท่าน ก็คือจะได้ไม่ต้องแย่งห้องน้ำกัน ก็คือแบ่งกันเข้าได้เลยค่ะ ค่ะ ห้องนอนของเรานะคะ เราสามารถเปิดประตูไปที่อ่างจากุซซี่ได้เลยนะคะ เป็นตรงนี้ แล้วก็เปิดลงน้ำได้เลย จาก จากส่วนห้องนอนนะคะ
อย่าลืมกด subscribe กดไลค์ กดกระดิ่งเพื่อแจ้งเตือนด้วยนะคะ บ๊ายบาย ฟิว